พระธาตุมหาชัยล้ำค่า ห้าเผ่าไทยหลายหลาก ถิ่นปลาปากเขียวขจี ยึดประเพณีศรีโคตรบูรณ์
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต
อำเภอปลาปากเดิมเป็นตำบลหนึ่งขึ้นกับอำเภอเมืองนครพนม ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทางราชการได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ ประกอบด้วย สาม ตำบล คือ ตำบลปลาปาก ตำบลหนองฮี และตำบลกุตะไก้ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอปลาปาก ตามตำนานการบันทึกประวัติของอำเภอปลาปาก ได้บันทึกไว้ว่า คำว่าว่าวนี้เป็นภาษาท้องถิ่น ซึ่งความหมายก็คือพูด ตำนานเกี่ยวกับปลาว่าวมีประวัติความเป็นมาว่า บริเวณนี้ในฤดูฝนมีน้ำหลาก จึงทำให้มีปลาชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายปลาตะเพียนทอง มารวมกันอยู่เป็นจำนวนมาก และส่งเสียงร้องอึงคะนึงคล้ายเสียงคนพูดกัน ชาวบ้านจึงพากันเรียกขานบริเวณแห่งนี้ว่า ปาว่าว ปลาพูด คำว่าปากนี้ในภาษาถิ่นอีสานเป็นคำกริยา หมายถึงพูด ดังนั้นปลาปากก็คือปลาพูด หรือปลาว่าวนั่นเอง ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อว่า ปลาปากตั้งแต่นั้นมา สภาพทั่วไปลักษณะที่ตั้ง อำเภอปลาปาก เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ราบลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หกร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดนครพนมประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร อำเภอปลาปาก มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองนครพนม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองนครพนมและอำเภอเรณูนคร ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอนาแกและอำเภอวังยาง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอโพนนาแก้วและอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร การแบ่งเขตการปกครอง อำเภอปลาปากแบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด ตำบล แปดสิบห้า หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งเป็น เก้า แห่ง ดังนี้ เทศบาลตำบล หนึ่ง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล แปด แห่ง จำนวนประชากร อำเภอปลาปากมีประชากรทั้งสิ้น จำนวน ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบ คน แยกเป็นชาย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบแปด คน และหญิง สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือ การทำนา ทำสวน ทำไร่ และการเพาะปลูกพืชตามฤดูกาล เช่น แตงโม มันสำปะหลัง และมีการประกอบอาชีพเสริมคือ การรับจ้างทั่วไปและการทอผ้า มีการประกอบอาชีพจนชำนาญ และก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้ประกอบการสินค้าโอท็อป ของดีแต่ละตำบล เช่น ผ้าบาติก จากตำบลหนองเทาใหญ่ ผ้าขาวม้า จากตำบลโคกสูง ผ้าไหมมัดหมี่ จากตำบลมหาชัย ข้าวกล้อง จากตำบลกุตาไก้ ผ้าพันคอ จากตำบลปลาปาก และชุดดินปลูกไบโอชา จากตำบลกุตาไก้ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ อำเภอปลาปาก มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ได้แก่ วัดธาตุมหาชัย วัดโคสะมังคลาราม ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านทันสมัย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และต้นจามจุรียักษ์วัดจอมศรี ประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญ หนึ่ง งานนมัสการพระธาตุมหาชัย จัดขึ้นทุกปี ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสาม ถึง สิบห้า ค่ำเดือนสี่ รวม สาม วัน เป็นการจัดงานสืบสานประเพณีบุญเดือนสี่ ซึ่งพระธาตุมหาชัย เป็นหนึ่งในเจ็ดพระธาตุวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ และเป็นพระธาตุบริวารองค์พระธาตุพนม สอง งานเทศกาลกินต่อหัวเสือ ซึ่งจัดขึ้นในห้วงเดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอปลาปากและจังหวัดนครพนม อนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้านให้คงอยู่สืบไป และเพื่อสร้างองค์ความรู้ในการเพิ่มมูลค่า และสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงต่อ ด้านสาธารณสุข อำเภอปลาปาก มีโรงพยาบาลประจำอำเภอ จำนวน หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล จำนวน เก้า แห่ง และคลินิก จำนวน สาม แห่ง ด้านการศึกษา มีสถานศึกษาทั้งหมด จำนวน ห้าสิบเอ็ด แห่ง แยกเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา จำนวน สี่สิบสาม แห่ง โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา จำนวน หก แห่ง และอาชีวศึกษา จำนวน สอง แห่ง สรุปผลการดำเนินโครงการ รักปลาปากจากโคกหนองนาสู่เขตเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ โดยมีขอบเขตการดำเนินงานใน เก้า กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนา กิจกรรมที่ สอง ปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนอย่างน้อย สิบห้า ชนิดต่อครัวเรือน กิจกรรมที่ สาม ปลูกผักสวนครัว ยี่สิบ ชนิด ในวัดตำบลละ สอง แห่ง กิจกรรมที่ สี่ สร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ Smart Farmer กิจกรรมที่ ห้า ฝึกอบรมทักษะอาชีพแปรรูป หนุนเสริม แปด ผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้แบรนด์ ปลาปากเซซิตี้ กิจกรรมที่ หก สร้างตลาดค้าส่งโคกหนองนา ตลาดขายส่งผลผลิตโคกหนองนาและสินค้าเกษตรอินทรีย์อำเภอปลาปาก กิจกรรมที่ เจ็ด ถนนสายวัฒนธรรม ผลการดำเนินงาน มหกรรมเกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง ของดีอำเภอปลาปาก และงานเทศกาลกินต่อหัวเสือโลก กิจกรรมที่ แปด โคกหนองนา โฮมสเตย์แอนด์คอฟฟี่ช็อป กิจกรรมที่ เก้า บูรณาการ กิจกรรมแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย เป้าหมาย ที พี แมป และไทย คิว เอ็ม